แค่น่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นาน
This is how we party.
เอ้ยกูนำลิเกประเทศไทย และกูก็อยู่ตรงนี้ไง ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยไม่หยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบง
กูให้มึงเลย500,000
ฮะ
ไปยิงมัน
เฮ้ย แต่กูไม่ได้รับยิงคนแล้วว่ามึง มันพัวพันอะ
แต่มึงอยู่ตรงข้ามบ้านมึงเองนะเว้ย
ที่ไหนวะ
ซอยนวลจันทร์อะ
อ๋อ
มึงนึกถึงจำนวนเงินที่มึงกำลังจะได้ดิ พวกแบงค์พันอะกูชวนมึงมาเนี่ยกูหวังดี
อ๋อ
กูเห็นชีวิตมึงอะอัปรี
อ๋อ
หลานก็มี เมียก็มี ลูกมึงแม่งเล่นแต่PUBG
อ๋อ
เงินเดือนมึงโคตรจะย่ำเยทำทุกวันยังกะทำฟรี
กูทำก็ได้
มึงทำก็ดี
ขอบคุณมึงมากนะ
เฮ้ยไม่ต้องเซ กูให้มึงเต็มๆเลยนะเว้ยโต
เชี่ยจริงดิ
จริง กูไม่หักสักบาทเดียว
เออขอบคุณนะ
เราฟังข่าวดีนะ
โอเค โอเค
Hello people, kembali bersama saya Febri X.
ผมชอบคนหนึ่งอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าแอบชอบมานานแล้วครับ แต่ผมไม่กล้าจะพูดออกไปมันเขินจริงๆนะครับ แค่อยากจะบอกให้เธอเข้าใจผมชอบจริงๆนะครับ ผมแค่เก็บความรู้สึกไว้ข้างในบาง
Hello people, kembali bersama saya Febri X. Hello people, kembali bersama saya Febri X.
ทุกคนวันนี้เราจะพาไปดูแม่เรานะคะ แม่เราขายหมูนะคะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนะเรามากับเพื่อนรักเรานะคะหันมาดิแล้วเราจะไปดูกันรถเยอะมากอย่าลืมใส่แมสนะคะ ทุกคนแม่เราอยู่นั่นนะคะ แม่แม่สวัสดีค่ะนี่นะคะหมูที่แม่เราขายแม่แม่เราสวยปะไหนขอตั้งค์หน่อย มาขอตังค์แม่นะคะ ได้มา40 คนนี้ก็ได้โบนัสไปด้วยนะ เรามากินซูชิกันดีกว่า ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย ตลาดที่เดียวไม่จบมาที่สอง เต็มมือกลับบ้านยัง โอเคกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิ่งกองสะน้องกองแกงมาน้องมาเนงมาประลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิ่งกองสะน้องกองแกงมาน้องมาเนงมาประลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
วาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ
You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody you are
โมโม กูให้อั่งเปา
เฮ้ย เฮ้ยให้5,000เลยเหรอ เยอะจัง
ใช่ใช่
เย่รับทรัพย์ปีใหม่ตรุษจีนว่ะ
นี่จะทำให้แกสำเหนียก ฉันคิดว่าความเจ็บปวดคือการสั่งสอนที่ดีที่สุด มันจำเป็นสำหรับนายตอนนี้ ซึ่งมันไม่ต้องสอนกันด้วยคำพูด หน้าของนายก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะจะโดนเตะพอดี
左边画个虫虫，右边画个龙龙，不要对我凶凶，我的心会痛。
เป็นคนจีนอยู่ดีๆสระอีก็หายไป งงจัง ทำไมหรอ ทำไมหรอ
สวนกาแฟที่พังงาแม่บอกว่ายกให้ลูกพาย และก็สวนปาล์มที่กระบี่เพื่อคนดี พี่จะยกให้ยางพาราที่นคร
Festival Kembali bersama saya Febri Hands.
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vấn vương trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ.